ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด follow หลงดอยแม่มอญด้วยนะคะ
แต่ชมพูมาสวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่องหลงดอยแม่มอญนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ ไปน้ำตกห้วยชมพูค่ะ จริงๆแล้วน้องพาก็เคยพาทุกคนไปแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะเรามีแขกพิเศษนะคะ ก็คือแขกจากต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวเราจะพาแขกเขาไปเที่ยวน้ำตกกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะทำเครื่องดื่มไปนะคะ จากหลงดอยแม่มอญนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำชาไทยเย็นนะคะ ไปดูกันเลย อ่าเสร็จแล้วนะคะทุกคน ชาไทยกับ หลงดอยแม่มอนบรรยากาศคือดีมากเลยนะคะ ถ้าสมมติว่า ท้องฟ้าจะโปร่งกว่านี้จะเห็นวัดห้วยปลาก้านะคะทุกคน นี่ โอเค เราออกตัวกันแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงอ่าปากทางเข้าน้ำตกห้วยชมพูนะคะ นี่ เราจะขึ้นกระบะไปเลยนะคะรอบนี้ตบมือสิ อันนี้ โอ้โหช่วงฝนตกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะถนน รอบที่เราเราเอามอเตอร์ไซค์มานะคะ ตอนนี้เราเอารถยนต์มาค่ะ แล้วก็ได้เดินไกลกว่าเดิมนะคะ แดดก็จ้ามาก แต่ฝั่งนู้นมีหมอกนะคะ สองพี่น้องขี่ข้างหลังเป็นเล็กซี่ กระจายเยอะ ว้าว โอ้โหต้นกาแฟสูงมาก กาแฟอะไรครับเนี่ย อันนี้ที่สูงเพราะอะไรนะเขาไม่ได้ แต่ตกแต่งกิ่ง โอ้ ในช่วงฝนตกก็โอ้ว่ะ ว่ายน้ำข้ามได้เลยนะเนี่ย เหมือนรถเพิ่งไปหนึ่งคัน โอ้เยอะมาก โอ้ จุดนี้แหละเป็นจุดที่อันตรายที่สุดค่ะทุกคน มีทั้งหิน มีทั้งดิน สไลเดอร์เลยค่ะ น่ากลัวมาก แล้วเราเราบอก เข้าไปอีกจ้า มาถึงที่นี่ก็คืออากาศเย็นมาก โอ้หมอก อะไรจะขนาดนี้คะเนี่ยขอร้องฝนอย่าตกนะคะ อากาศแบบนี้คือกำลังดีแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งอันนี้กี่เมตรเนี่ย โอ้หนึ่งถึงสองเมตรเดินไกลพอแล้วมึง
ตัวอะไรเนี่ยน่ารักมากเลย น้องไม่อยากบินใช่ไหม เลยมาอยู่ที่นี่
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถึงเวลาเดินเท้านะคะ แล้วก็นี่ค่ะแขกของเราก็นู่นอยู่ไกลมาก เดินตามไม่ทันแน่เลย พี่ๆของเราก็นี่แบกของกันไปใหญ่เลยเราจะไปทำกับข้าวกินที่นั่นนะคะแต่ต้องดูสภาพอากาศก่อนนะคะว่าอ่ามันจะเป็นใจให้เราได้ทำกับข้าวหรือเปล่านะคะ โอ้โหบอกว่ารอบที่แล้วมาก็คือแบบคิดว่าเข็ดแล้วนะคะแต่ว่าต้องมาอีกสักรอบนะคะ สถานที่มันดีเนาะ <laughs> ดีที่ต้องเดิน ช่วงนี้น้ำตกค่อนข้างเอ่อน้ำค่อนข้างไหลเยอะนะคะ รอบที่แล้วที่น้องพามานะคะเป็นช่วงฤดูร้อนนะคะน้ำอาจจะมีนิดเดียวนะคะแต่ตอนนี้น่าจะไหลเยอะแล้วเนาะโอ้โห ปวดหลังเหมือนกันนะ ทุกคนคะเราเจอเก่ารักดอยค่ะนี่ เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะทุบข้างในออกนะ โอ้เราเจออีกแล้ว โอ้ นี่ไง โอ้มีเราเจอตั้งหลายลูกเลย โอ้โอ้ โอ้ โอ้เจ็บ โอ้ อือ เราจะทุบข้างในออกนะคะ มันจะมีเปลือกสามชั้นนะคะนี่ ถ้าเราทุบออกมาได้เป็นแบบนี้
อันนี้ไม่ดีอ่ะไม่พี่หรอ
เดี๋ยวน้องพาจะชิมให้ดูนะคะ
อืม
อืม อร่อย
หวานเนาะ
อืมดีมากเลย
หวาน
จุดประสงค์ของเราคือไม่ได้มาเก็บอันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เก็บเท่านี้ก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวจะถึงเดี๋ยวนะ ปลายทางของเราก็คือน้ำตกนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเก็บจะเก็บเท่านี้ไปก่อนอู้เจ็บมากเลย โอเค แล้วก็ถึงตรงนี้ เราต้องเดินลงไปอีกหกร้อยเมตรนะคะ โอ้ เหนื่อยมาก เขาก็ยังคงชิลแต่เราไม่ชิลเลยนะคะเราร้อนมาก เอาแล้ว เคลียร์ถนนแล้วครับทีนี้ โอ้ทุกคนเห็นน้ำตกไหม อ้าก่อนจะมาถึง เดี๋ยวก็เราต้องเดินลงไปอีกนะ เราดู หญ้าเต็มเลย เอา แขกของเรานะคะ หาทางลงมาไม่ได้แล้วมั้ง น้องยุงคงหิวเลือดมากแน่เลย ไม่ค่อยได้ดูดเลือดนะคะ ให้น้องดูดไปนิดนึง ขนาดต่อยังไม่ไปเลย คือเนี่ยไม่ไปอ่ะ โอ้โหไรแรง อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวจะเป็นลมแล้ว โอเคทางเอเลยจ้า แล้วก็บอกว่าตั้งบุตรเสียงละ โอ้ทำตกข้อสูงทุกคน สูงมาก โอ้ อยากเย็นมาก เร็วไปไม่ถูกเลยโอ้ย เหงื่อไหลมาก ในความที่ใส่รองเท้าแตะมา โอ้ โอ้ยพี่ๆเขาไปถึงที่นี่แล้ว ก่อไฟกันแล้วนะคะนี่ โอ้ เจ็บแล้วนะ นี่ก่อไฟใช่ไหม
ไม่ได้เอาอันนี้มาเลยมา
เขาเรียกว่าอะไรหรือสูงภาษาไทยอ่ะ อันนี้จะเป็นการก่อไฟ ถึงแล้วนะคะน้ำตกห้วยชมพู ลูกค้าของเราจะถ่ายวิดีโอเอ้ยถ่ายรูป โอ้ลมแรงมาก โอ้ ลมแรงมากทุกคน แขกจะอาบน้ำแล้วนะคะทีนี้ โอ้ เย็นมาก โคตรเย็นเลย โอ้อันนี้ก็คือเป็นอกไก่ย่าง เราจะย่างละ
เราไก่ไม่ย่างเด้อ
เห็นหมูจนเบื่อนะคะเลยเอาไก่มาย่างเลยค่ะ ไปไม่ได้ไปละ
เออ ตัวอะไรจะร่วงอย่างนี้ อะไรที่ไม่สุด
โอ้ โอ้เละ ทำมาม่า เมนูจักรจั่นก็มาจ้า อันนี้จะทำอะไรคะ
จะย่างกินค่ะ
ย่างกิน อือฮึ อ่าโอ้ยไม่โฟกัสด้วย
อะไรเนี่ย
อะดู <laughs> จะย่างแล้วนะ ย่างยังไงดีนะ เอาแล้วไงล่ะมีแขกซะละแขกไม่ได้รับเชิญ ไม่ใช่ดู โอ้โห เนื้ออย่างสวยอันนี้ไม่มีพริกนะคะมีพริกไทยหรือเปล่า
ที่คือไทย แต่ที่มาวันนี้
เห็นพริกไม่ได้เราก็เลยอันนี้เลยค่ะ
เราเอาน้ำจิ้มอะไรเลย
เยี่ยมเลย ไก่ก็มา โอ้โห อ่า เออ โอ้
นายไปว่ะ ว่าบัวแล้ว
ไก่หอมมาก อืม นุ่มไหม
ไม่หอม
หอม
หอมอร่อย
หอมจริงเลยเหมือนไก่ย่างเลยข้าวไก่ย่างอะไร โอ๊ยจักรจันทร์ก็สุก
ร้อน
ดู เดี๋ยวน้องพาจะชิมให้ทุกคนดูนะคะ
นี่ขึ้นสำรสใช่ไหม
หอมแต่ว่าเออเราจะจิ้มกับน้ำจิ้มสามรสนะคะ อืม นุ่มมาก หอม อืม อร่อยมากนะคะ คุณย่า ไอ้สุ สิบวัน อร่อย โอ้ อันนี้จะเป็นพี่สาวของน้องพานะคะนี่ น่ารัก ไปไหนไปด้วยกัน อยู่ไปอยู่มานึกว่าเป็นเพื่อนนะคะแต่จริงๆก็เป็นพี่สาวนะคะนี่ น่ารักกันทุกคนเลยนะคะ อร่อย อร่อยมากหอม จักรจั่นที่เราปิ้งก็สุกแล้วนะคะ ก็จะชิม อีกชิมแล้ว เราชิมอันนี้จะเป็นตัวแม่นะคะ กินกับน้ำจิ้มสามรสอร่อยมาก หอม กรอบ อร่อยไหม อันอร่อย โอ้ยฝนไล่แล้วค่ะทุกคนเราก็จะกลับกันแล้ว บ๊ายบาย โอเคนะคะตอนนี้นะคะเราก็จะกลับกันแล้วนะคะนี่ เพราะว่าฝนไล่แล้วนะคะเราก็เลยต้องกลับต้องกลับแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆคนที่ดูคลิปจนถึงมาตอนนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องหลงดอยแม่มอญนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ